กาใส่เต็มที่เลยเมื่อกี้ไอ้สัตว์เกือบรอดเต็มแข้งแล้ว
นี่ไงล่อเต็มแข้งไอ้สัส
ไอ้ตัด
เอามาดิเอาได้เอามาดิ
ไปเลยไปเลยเบียดไปดิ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 
เอามาดิ อ่า เอามาอ่ะได้เล่นนะไอ้ปองอ่ะได้
เฮียจริง รถไปไล่เม็ด
เออรถไปไล่เม็ด
ดีนะไล่เม็ดไม่เลียเม็ดอีก
เอ้ยโอ้โหไอ้ปองไอ้ปอง
อะไรเม็ดมะม่วงไง
อ่า
เออกูคิดตั้งแต่เนี่ยจ้างเขาเรียกอะไรนะ
จ้างรถชิบเหรอ
จ้าง จ้างยกกิมเท่าไหร่วะ
หมูกระทะหมูกระทะสักมื้อไหมใครอยากกินหมูกระทะไหมกูสั้นหมูกระทะไหมใครอยากหมูกระทะป่ะ
แต่กูใส่ไซยาไนด์แม่งทั้งหมดเลย
โอ้ย
ใส่ใส่ไซยาไนด์เหรอ
ชิบหายเอาให้ตายกันให้หมดเลยเหี้ย
อ๋อจะเป็นปล่องไซยาไนด์เหรอไอ้เหี้ย
เออ ไม่โอ
มาพร้อมแข่ง
ดูแล้วเดี๋ยวคุณจะตกใจว่าเฮ้ยมันขนาดนี้เลยวะมันเปลี่ยนจากที่ 12ขึ้นมาเป็นที่สัก4สัก5อะไรอย่างเงี้ยเหรอวะ
ชี เยสเฟดเวล 39แล้วว่า
เย็ดเค
เฮ้ยเฮ้ยเขาโดน32เบียดว่ะ เฮ้ยไอสัตว์นี่แกล้งเพื่อนกูได้ไงต้องกูเท่านั้น
เฮียมาก
<laughs> ป่อง ยืมตัวหน่อยได้ไหม
เกียร์สี่แม่งช้าว่ะเกียร์สี่แม่งช้าว่ะ
ยืมตัวหน่อยได้ไหม
เฮ้ยอย่าเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ถ้าเส้น GPS สีฟ้าคือคนเดียวถ้าสีเขียวคือทุกคนโอเคคิดยังไงให้ตาหมีสอนเล่นกูก็เก่งของกูไอ้เหี้ยไอ้คนสอนก็ขยันหมด
มันจริงๆมันไม่สอนหรอกจริงๆแล้วมันมาขิงอย่างเดียวแหละมันมาขิงให้รู้ว่ามันเก่ง
ล้อกู ล้อกูขิงไอ้เหี้ยกูแบกมึงแท้ๆไอ้เพื่อนเวร หมุนกูกูเขาไม่ได้เรียกหมุนเขาเรียกว่าดีฟเข้าใจบอ ไอ้เหี้ยจะพากูชนรถตู้ไอ้เวรกูขับตามแสงมันแท้ๆไอ้เหี้ย
ผมระดับไหนแล้วนี่ผมพัฒนามามากแล้วนะคุณอย่า
มึงเลิกใช้คำว่าคุณกับผมได้ไหมมึง
เดี๋ยวเด็กๆในช่องเขาจะตกใจไอ้จัดแตงกูทำไมเนี่ย ไปบวกกับกระบะไปนู่นไอ้เหี้ย
<laughs> โถผมลบได้ครับ กูแอคกินข้าวโพดได้ไหม
ไอ้จัดชนกูไหมเนี่ยมึงชนกูไหมเนี่ย ไอ้จัดแหกเลยไอ้เหี้ย
เผื่อ เผื่อเพื่อนหิว
จริงของจริง
เผื่อเพื่อนอยากกินข้าวโพด
จริงมาก
เดี๋ยวนี้พัฒนาการไปไกลแบบมีไปแบกคนอื่นด้วยเว้ย
เย็ดเค เออเออ
ธรรมดาธรรมดา
เออเออ
เด็กน้อยอย่างมึงไม่เข้าใจหรอกนี่เป็นไงเป็นไงแล้วป่องมึงดูเลเวลคุณซันดิ
โอ้โห500
500จุติห้ารอบอ่ะคือ
อ๋อดาวนี่คือจุติใช่ป่ะ
ใช่คือถ้าเป็นเทพอ่ะก็คือแบบชั้นดาวดึงส์อ่ะ
เดี๋ยวยัง
ดาวดึงส์เลยเหรอ
มัน
สวรรค์
<laughs>
ชั้นเจ็ด
ไม่ใช่มัน
เออกดยับเลยอ่ะ
จับเลยฮะโอ้ยตามใครไม่ทันเลยเว้ยรถเฮียอะไรวะเนี่ย
มึงขับตาม NSX สีน้ำเงินน่ะ
โอ้ยตามอยู่เนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ย
ตามลายเขาอ่ะ
ตามไผบ่ทันเลยเด้อ
มึงตามลายเขาอ่ะไอ้เหี้ยมึงตามลายคันนั้นอ่ะแล้วมึงจะเร็วขึ้นมึงเชื่อกู
แต่ว่า
เอ้ยไม่จริงไม่จริง
MR2 อ่ะ จริง
แล้วพี่หมีอยู่หน้า
มึงเชื่อกู
โอ้โห
เฮ้ยชิปหายโค้ง
เอ้ยแหก
โอ้
เออ
ยเกือบเกือบ
เฮ้ยผมแหก
โอ้ทำไมรถมันเร็วจังวะ มันรถผมช้าจังวะ นี่เรา700 ซีซีเท่ากันจริงปะเนี่ย
เท่ากัน
เฮ้ย เท่ากัน
ไอ้สัสทำไมมันคนละเรื่องกันเลยวะ
เออผมก็
เฮ้ยพี่หมีเมมอ่ะพี่หมีเอาจริงอ่ะพี่หมีเมม
เออผมเบิ้ลคลัตช์นะครับผมเฮ้ยผมเบิ้ลคลัตช์ไม่ได้หรอกแพ้กับเพื่อนผมอ่ะแพ้ใครก็ได้ครับแพ้ให้เพื่อนผมเห็นเว้ยแม่งคุยแม่งเอาไปคุยที่อื่นด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ยเผาหมดอะ
เออ
สนใจที่ไหน
ไอ้เหี้ยเอ้ย แหมโอ้โหสรรจะหาทำโค้งอย่างนี้นะเกมไอ้เหี้ย กูดึงเบรกมือรอเลยแล้วกัน
โอ้ยดิฟเข้าอ่ะ โหดเกิน
ไอ้เหี้ยกูไปแล้ว
ก็เบียดกูอยู่นั่นแหละเวน
อ่าไปทะเลาะกับบทซะแล้ว
อีสองโค้งแล้วกันนะ
แม่งเบียดจริงด้วยแม่งเหมือนคนเล่นเลยเฮีย
เขาเรียกว่าหมก
ทรงเดิมทั้งคันเลย
สายสายหมกสายหมก
อะไรข้างอีกแล้ว
อะไรข้าง
ไล่ข้าง เอารถไปทำเม็ดมาเออ
รถไปไล่เม็ด
เออรถไปไล่เม็ด
ดีนะไล่เม็ดไม่เลียเม็ดอีก
เอ้ยโอ้โหไอ้ปองไอ้ปอง
อะไรเม็ดมะม่วงไง
อ่า
เออคุณคิดไปไหนกันเนี่ยโธ
อย่าละอย่าละไอ้อย่าละอย่านะ
โธ
สาบานตายฟรี
คุณคิด
อย่าละ
อะไรกันเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่มึงพูดคนอื่นพูดอะกูไม่คิดหรอกแต่มึงพูดอะกูคิดไอ้เหี้ย
เออ อะไรวะ
ผมก็คิดแบบที่คุณคิดแหละครับบีหนึ่ง
โอ้โห คน
เออเม็ดมะม่วงแหละจริง
ทุกคน
ใช่ป่ะเม็ดมะม่วง
ทุก น้องทุกคนไอ้เหี้ยกู
เออ
จริงๆไม่มีใครคิดว่าเป็นเม็ดอย่างอื่นเลยนอกจากเม็ดมะม่วงมีคุณคิดคนเดียวอ่ะคุณบิ๊ก
พูด ทุกคนครับผมพูดไว้ตรงนี้เป็นสักขีพยาบาลเลยไอ้เหี้ยเพื่อนกูอ่ะคนที่แม่งเล่าเข้าปากแก้วสองแก้วปุ๊บแม่งถามหาเด็กเอ็นแล้วอ่ะมันไม่มีทางที่เป็นเลี้ยงเป็นมะม่วงแน่นอนไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เพื่อนกูสำลักไปแล้วเพื่อนกูสำลักไปแล้ว
เอ็นข้อไก่เป็นข้อไก่หิว
อ๋ออ๋อเองก็เออ
หิว หิวอยากกินเอ็นข้อไก่
เออว่ะเออว่ะเออ
อ๋อข้อไก่ไงชอบชอบ
เออเห็นไหมคนคุณน่ะเข้าใจผมผิดผมบอกเอ้ยมีเอ็นข้อไก่ไหมอะไรอย่างงี้
อ่า
หิวหิวเอ็นข้อไก่ว่ะเออ
อ่ามันแบบของกินกับเหล้าใช่ไหมมันกำลังอร่อยนะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยคุณน่ะเข้าใจผมผิด
แล้ว และคนที่มาชงเหล้าให้อ่ะ
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
ทำไม
คนที่มาชง
เอ้ยผมชงกินเองผมชงกินเองตลอด
ชงกินเองนะ
เออผมชงกินเอง
เย็ดแม่ส่ง live stream ให้
คุณอย่ามา ใส่ร้ายผม
ส่ง live stream ให้หมอยังไงวะไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย ไม่มีแล้วจะคำไหนจะพูดจากคำว่าไอ้เหี้ย
พักเดียวโทรศัพท์เข้าเออเออเดี๋ยวกูไปก่อนนะ
แค่นี้ก่อนนะ
ไอ้เหี้ย
คราวที่แล้ว4 ทุ่มไม่ได้โทรหาเจ็ดเป็ด
เกมเกมไอ้เหี้ย
เกม เกม
ทุกคนงงเลยดิทุกคนงงเลยแบบเอ้าไอ้พี่
เล่นกันเองแล้ว
มัน
เขาออกไปไหน
เปิดต่ออีกด่านหนึ่ง
เออ
พักเดียวโทรมาทำไมไม่โทรมาเรียบร้อยเลยออกก่อนนะ
เหี้ยโชคดีไปนะวันนี้น้องๆไม่มาดู
ดีแล้วดีแล้ว
ไม่แต่มันมีย้อนหลังไง
ไม่ต้องย้อนมึงจะย้อนทำไมอ่ะมึงจะลงย้อนทำไมอ่ะมึงตัดคลิปว่าเนี่ย
ไม่เกี่ยว YouTube มัน live stream YouTube มันดูย้อนเออ
อ๋ออันนี้ ไลฟ์ใช่ป่ะอันนี้ไลฟ์ใช่ป่ะ เออจ้างเขาเรียกอะไรนะ
จ้างลบชื่อเหรอ
จ้าง <laughs> จ้างยกคลิปเท่าไหร่วะ
หมูกระทะหมูกระทะสักมื้อไหมใครอยากกินหมูกระทะไหมผู้สั้นหมูกระทะไหมใครอยากหมูกระทะป่ะ
<laughs>
แต่กูใส่ไซยาไนด์แม่งทั้งหมดเลย
โอ๊ย
ใส่ใส่ไซยาไนด์เหรอ
ชิบหายเอาให้ตายกันให้หมดเลยไอ้เหี้ย
อ๋อจะเป็นป่องไซยาไนด์เหรอไอ้เหี้ย
เออ ไม่โอเค
ไม่โอเคเหรอไอ้เหี้ย
Shopee ใครไว้ตัด
ขอโทษครับ
พระเอก
โอ้โหโทษครับขอโทษครับ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ด่าเขาไปทั่วนะไอ้สัส
ขอโทษ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร <chuckles> มันเข้า
นักเลงซะแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ นึกว่าของ
มันเข้าไมค์ขอโทษด้วย
บิ๊กนึกว่าของบิ๊ก
<laughs>
แหมไอ้เหี้ยกะว่ากะแบบเป็นกูเต็มแข้งอะไอ้เหี้ย
กาใส่เต็มที่เลยเมื่อกี้ไอ้ตัดเกือบรอดเต็มแข้งแล้ว
นี่ไงล่อเต็มแข้งไอ้สัส
ไอ้ตัด
เอามาดิอ่าได้เอามาดิ
ไปเลยไปเลยเบียดไปดิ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 
เอามาดิ อ่า เอามาอ่ะได้เล่นนะไอ้ปองอ่ะได้
เฮียจริง
ตามพี่มาดิน้อง
<chuckles> ซัดกันก่อนแล้ว
เฮียจริง
เพื่อนกันก็ต้องต่อยกันสักนิดนึงฮะเพื่อความสนิทสนม ไอ้ปองโค้งนะ
ก็รู้แล้วไงว่าของกูเห็นไอ้เฮียมีตาไอ้สัตว์นี่เป็นไงปากเก่งด้วย
นะ เก่งซะด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เล่นไม่เก่งเท่าปากอ่ะ
คุณแซมมี่โยโยแซมมี่โย สวัสดี เฮ้เฮ้นะโยโย เนี่ย
เอ้ยล่วงเลย
คุณแซมมี่เริ่มติดภาษาบ้านพี่หมีแล้วไง เออจริง
เดี๋ยวเม้มแป๊บนึงเม้มแป๊บนึง
ไอ้ยเพื่อนกูเมมแล้ว
ตามยาวเลยตอนนี้ตามยาวเลยหลุดไปโค้งเดียวตามยาวเลย
เพื่อนกูเมมแล้ว เออจริงไงเป็นไงโอ้โหเดี๋ยวเจอพี่หมีฉากกระลอกเดี๋ยวพี่ฉากกระลอกให้ดูน้อง
อะชักกระลอก
ฉาก
อ๋อฉากนี่ฉากอะไรวะ
หูหูเรือหินไอ้เหี้ย
กูว่าช่องมึงอ่ะจริงๆควรจะได้แดงนะไม่น่าได้เหลืองหรอกไอ้เหี้ย
<chuckles>
เอ้ยเอ้ย
แดงแดงก็เพราะเพื่อนนี่แหละ <laughs>
กูไลฟ์ของกูดีๆมาได้5-6 ปี7 ปีไอ้เหี้ยไม่เคยเป็นที่อะไร พอกับพวกมึงเท่านั้นแหละไอ้เวน เอาว่าไงอ่ะเดี๋ยวก็มีคนนั้นคนนี้มาพี่หมี เอายังอ่ะแข่งปะล่ะ เป็นมึงมึงยอมได้ปะล่ะมึงบอกไอ้สัตว์มาได้เปิดเด้
อยากชนะนะแต่เรื่องเหี้ยอะไรกูต้องแพ้ไว้สัตว์นี่
นั่นไงนั่นไง พูดคำเดียวกับกูเลยสุดท้ายกูก็แพ้มันอยู่ดีเพราะไม่เล่นเก่ง
ไอ้สัตว์มึงเลี้ยวมึงไม่เบรกกันมั่งเหรอไอ้เหี้ยเลี้ยวมันเร็วชิบหายเลย
<laughs>
เบรกผมถอดออกไปแล้วครับ
ชิบหาย นี่ขนาดบอทอันเนี้ยเลี้ยวเร็วชิบหายเลย มันเลี้ยวกันไงวะอยากรู้วิธีเลี้ยวบ้างวะ
มึง ถามที่หนึ่งสิไอ้เหี้ย
เลี้ยวไงเร็วๆอะครับ
เริ่มแรกเลยได้เปิดเส้นวิ่งไหมครับ
เปิดครับเปิดครับไอ้เชี่ยบิ๊กไม่เห็นสอนกูอย่างงี้มั่งวะฮะ
แม่ง Free Fire หรือ ROV คือแบบ อะไรนั่นแหละวันแรกที่มันเล่นกับผมอ่ะผมก็สอนมันมันก็พูดดีกับผมอย่างเงี้ยแหละมาวันเนี้ยมันเจอคนสอนใหม่ปุ๊บมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งวันหนึ่งที่มันเจอคนสอนคนใหม่ที่เก่งกว่าคุณซันอ่ะมันคุณซันก็จะเป็นแบบผมนี่แหละ
อ้าว อ๋อ
อ่า
คุณอย่ามาว่าปากผมอย่า ผมไม่เคยเว้ย
<chuckles>
อืม
ผมไม่เคย
เออ
อยู่ดีมันก็มาเบียดผมนิสัยไม่ดี
นะครับ
คนเราก็ต้องมีตบต่อยกันบ้างไอ้เหี้ยสิบ
เออสีสันสีสัน
มิตรภาพ 20 30 ปีเออ
ไม่งั้นเดี๋ยวเบื่อเกมไม่หนุก player
ต่อยในเกมมันไม่มันครับต้องข้างนอกครับมันกว่า
โอ้โห
ไอ้ปอง
เอาว่ะเอาว่ะ
ไอ้ปองมึงต้องรับมวยรอกูแล้วไอ้เหี้ยจังหวะเนี้ย
เอาว่ะ ไม่ไอคนพูดอะไอคนพูดอะให้มันต่อยก่อนเลยไม่ว่างต้องหัดเลียทำงานเลียเบรกเลียเบรกเลียเลียเบรกเลียเบรกนะผมกูพูดแล้วนะว่าเลียเบรกนะเดี๋ยวมันใช่เลียกูเลียอย่างอื่นอีกนะ
<laughs> กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยนี่
แม่งชอบหา
ร้อนเองคนเดียวเลย <laughs>
ชอบหาผมไอ้นู่นนี่นั่น
คุณแซมมี่ดูเพื่อนผมมาร้อนตัวนะพระเอกมันหนีไปไหนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้ที่มันตายยากแล้วกูบ่นหน่อยเดี๋ยวไม่โผล่กันไอ้สัตว์
อ้าวบอกน้องคุยเลย
อ่า ไอ้เหี้ยแม่นี่เราบุยรอตรงพระรามห้าเลยเดี๋ยวกูไปไอ้เหี้ย
พระรามห้าไหมหิวว่ะ
อยากกินอะไรวะ
มาม่าดีกว่าตอนนี้ขี้เกียจออกด้วย
แล้วถามหาพระรามห้าทำเหี้ยอะไรเ
เดี๋ยวนะ
เอ้าทำไมกูถามไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ
ดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็ ไอ้เหี้ยนี่เริ่มเปิดศึกหลายด้านนะมึงกูบอกก่อนมึงเปิดศึกหลายด้านแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ยจะเป็นไอ้นี่ไงผู้ชนะ10 ทิศเปล่าโดนตี10 ทิศไอ้เหี้ย
<laughs>
เอ้ย ได้อยู่ อุ้ย ไอ้เตะตูดเตะป้ายไปหน่อยนึง มันต้องไปได้อีกอะ